بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติ ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ สัญญาณวันอวสานโลกหรือสัญญาณวันกิยามะห์นั้น เราได้ทำความเข้าใจกันไปแล้วนะครับทั้งหมด65สัญญาณ วันนี้จะเริ่มต้นในสัญญาณที่66ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ใกล้ๆโลกของเราจะโคจรไปสู่การดับสูญหรือไปสู่การอวสาน สัญญาณที่66ตรงนี้นะครับ บรรดานักวิชาการอิสลาม ได้ ให้ข้อสรุปเอาไว้นะครับว่า จะมีก้อนหินจากฟากฟ้า หล่นลงมาสู่โลกมนุษย์ดังหาฝน เหตุการณ์ตรงนี้จะเกิดขึ้น เพื่อเป็นการลงโทษมนุษย์ในบางกลุ่ม อันเนื่องมาจากมีการปฏิบัติในเรื่องที่ชั่วช้า ในเรื่องที่เป็นการทรยศต่ออัลลอฮ์ และก็ฝ่าฝืนต่อพระองค์ เหตุการณ์แบบนี้นะครับเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ในปีที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เกิดในปีนั้นนะครับที่เราเรียกว่าปีช้าง เดี๋ยวผมจะได้นำเอาประวัติศาสตร์ตรงนั้นนะครับมาเล่าให้พี่น้องฟังว่า เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับก้อนหิน ที่หล่นลงมาจากฟากฟ้านะครับดังหาฝนนั้นมันเกิดขึ้นอย่างไรนะครับแล้วก็เหตุการณ์ตรงนี้ หรือปรากฏการณ์ตรงนี้ จะเกิดขึ้นใกล้ๆวันกิยามะห์อีก ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราไม่รู้นะครับแต่ว่าตัวอย่างในประวัติศาสตร์ ได้ จารึกให้เราได้ทราบแล้วนะครับว่าก้อนหินที่มันร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้า เพื่อที่จะทำลายกองทัพช้าง ในปีที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประสูตินั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับในประวัติศาสตร์นั้นได้จารึกเรื่องราวตรงนี้ให้เราได้รับทราบแล้วรวมทั้ง อัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ได้ระบุเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ในซูเราะห์อัลฟีลนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูหลักฐาน ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนนะครับแล้ว เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับก้อนหินที่จะร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้าดังหาฝนนั้นนะครับจะเป็นอย่างไร หะดีษบทนี้นะครับบันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมีดี อันอาอิชะตะรฎิยัลลอฮุอันฮากอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะกูนุฟีอาคิริลอุมมะฮ์ คอศฟุน วะมัสคุนวะกัซฟุน กอลัต กุลตุยารอซูลุลลอฮ์ อะนุฮลิกุวะฟีนัศศอลิฮูน กอละนะอัม อิซาซะฮะรัตอัลคุบส หะดีษบทนี้นะครับมีใจความว่าท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ได้รายงานว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ในยุคท้ายๆแห่งประชาชาติของฉัน จะเกิดธรณีสูบอย่างรุนแรง เกิดการถูกสาปของมนุษย์ให้กลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน และจะมีปรากฏการณ์ก้อนหินจากฟากฟ้าร่วงหล่นลงมาสู่มนุษย์ดังหาฝน ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา จึงได้กล่าวถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ พวกเรานี้นะครับจะถูกทำลายจนพินาศ ด้วยการถูกธรณีสูบด้วยการถูกก้อนหินขว้างปาลงมาจากฟากฟ้าแล้วก็ทำลายชีวิตของเราทั้งหมดเนี่ย เราจะถูกทำลายทั้งที่มีคนดีๆ เรียกว่าซอลิฮูนหมายถึงคนที่ดีๆคนที่ประกอบอามัลซอและห์คนที่ดีๆเนี่ยอยู่ในกลุ่มของพวกนั้นที่ถูกทำลายด้วยกันนั้นหรือ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ใช่แล้วแม้ว่าคนดีๆในยุคท้ายๆก็จะถูกทำลายด้วย ถ้าหากว่าบริเวณพื้นที่นั้นเนี่ย ถูกปฏิบัติในเรื่องของความเลวทรามต่ำช้า ความระยำตำบอนถูกปฏิบัติในหมู่มนุษย์ ความชั่วช้าสารเลวถูกปฏิบัติในหมู่ของมนุษย์มากๆอัลลอฮ์ก็จะลงอาซาบลงบาละให้เกิดขึ้นกับคนบางส่วนแล้วก็เป็นการลงโทษในเบื้องต้น นี่เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ท่านนบีได้อธิบายเอาไว้แม้ว่าคนดีๆจะยังอยู่ในกลุ่มชนนั้นก็ตาม ที่ถูกลงโทษที่ถูกอาซาบไปด้วย อันเนื่องมาจากคนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะปล่อยปละละเลย ไม่ยอมทำหน้าที่กำจัดความชั่วออกไปจากสังคม ไม่ยอมทำหน้าที่ ในการที่จะตักเตือนผู้คนที่ทำชั่วในสังคมนั้นๆอาซาบของอัลลอฮ์เวลามาแล้วนี่นะครับพี่น้อง โดนหมดเลยนะครับคนดีก็โดนคนเลวก็โดน ดังตัวอย่างจากหะดีษบทนี้นะครับท่านนบีบอกว่าใช่แล้ว นะอัมอิดากะซุรัตอัลคุบส เอาอิดาซอฮุรัตอัลคุบส เมื่อมีความเลวทรามต่ำช้าปรากฏออกมาหรือเมื่อมีความเลวทรามต่ำช้าปรากฏอยู่บนผืนแผ่นดินมากๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทำลายคนกลุ่มนั้นแม้ว่าคนกลุ่มนั้นเนี่ยจะมีคำกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จะปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีมากมายขนาดไหนก็ตามแต่ นี่เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ดังนั้น มันเป็นสิ่งที่น่าหวาดกลัวจริงๆพี่น้อง ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่ไม่ยอมกำชับใช้กันในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีไม่ยอมห้ามปรามกันในสิ่งที่เป็นความชั่วนะครับซึ่งมีหะดีษบางบทเนี่ยรายงานชัดเจนนะครับว่า ในยุคท้ายๆนะครับท่านอับดุลเราะห์มานอิบนุซับ ได้รายงานว่าจะมีผู้คนเนี่ยถูกธรณีสูบ จะมีผู้คนเนี่ยถูก หินเนี่ยหล่นลงมาจากฟากฟ้าดังหาฝน นะครับเข้ามาถาถมทับเขาจนกระทั่งเขาเสียชีวิต บรรดาซอฮาบะห์กล่าวกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ วะฮุมยัชฮะดูนะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ แม้ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นผู้ที่ปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์กระนั้นหรือ นะครับจึงทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยถูกอาซาบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปด้วยแม้ว่าคนเหล่านั้นจะกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กันนั้นหรือ ท่านนบีก็บอกว่านะอัมนะครับใช่แล้วถ้าหากว่าความชั่วมันเกิดขึ้นมากๆแล้วก็คนดีๆทั้งหลายนั้นไม่ยอมที่จะทำหน้าที่ยับยั้งความชั่วไม่ยอมที่จะทำหน้าที่ห้ามปรามไม่ยอมที่จะทำหน้าที่กำจัดความชั่วเนี่ยออกไปจากสังคม ท่านพี่น้องครับ เป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายนะครับในฐานะที่ใครก็ตามแต่ เป็นคนดีของอัลลอฮ์ ก็ยังไม่รอดพ้นนะครับเมื่ออาซาบของอัลลอฮ์มาแล้วเนี่ยโดนหมดถ้าหากว่าไม่ทำหน้าที่ปกป้องครอบครัวให้พ้นจากความชั่วไม่ทำหน้าที่กำจัดความชั่วออกไปจากสังคม ไม่ทำหน้าที่ตักเตือนผู้คนให้ออกห่างจากสิ่งที่เป็นความชั่ว นี่คือสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังให้มากๆนะครับ ท่านเชคอัลมันนาวี ได้กล่าวไว้ในหนังสือ ไฟดุลคอดีร ซึ่งเป็นหนังสือที่เราได้อ้างอิงมาตั้งแต่สัญญาณที่แล้วแล้วก็ก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไป ท่านเชคอัลมันนาวีเนี่ยบอกเอาไว้ในหนังสือไฟดุลคอดีรนะครับบอกว่าคำว่ากอสฟุน นะครับสะกดกอฟซานแล้วก็ฟากอสฟุนในที่นี้เนี่ยหมายถึงอัรรอมยูบิลฮิจาระมินจิฮะติสสมาอิ คือการถูกขว้างด้วยก้อนหินต่างๆที่จะถูกสลัดลงมาจากเบื้องบนหรือลงมาจากฟากฟ้าเหมือนห่าฝน นี่คือสิ่งที่เรียกว่ากอสฟุนหรือการที่มีก้อนหินจะก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็ตามแต่จะร่วงหล่นลงมาถูกสลัดลงมาจากฟากฟ้าเหมือนดังห่าฝน ซึ่งจะทำลายผู้คนที่ทำความชั่วในบริเวณนั้นๆนี่คือความหมายของคำว่ากอสฟุนนะครับ พี่น้องครับ ท่านเชคอัลมันนาวีได้อธิบายต่อไปอีกเกี่ยวกับสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณนี้นะครับ ท่านบอกว่าการที่ก้อนหินจำนวนมากมายเหลือเกินนะครับ หล่นลงมาแบบมืดฟ้ามัวดินหล่นลงมาจากฟากฟ้านั้นเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ในยุคที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังไม่เกิด ก็คือในปีที่ท่านเกิดนี่แหละนะครับซึ่งเคยเกิดมาแล้วในขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังจะประสูติกำลังจะเกิดมาในปีนั้น ซึ่ง เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้รับรู้ในเรื่องนี้นะครับแต่ก็อาจจะมีการบอกเล่าให้ท่านรอซูลฟังแต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ ประทานซูเราะห์นี้นะครับหมายถึงซูเราะห์อัลฟีล ซูเราะห์ที่ว่าด้วยช้าง นะครับซึ่งกองทัพช้างโดยการนำของท่านอับราฮะ ท่านอับราฮะนั้นมีความประสงค์นะครับจากเมืองอบิสซิเนีย มีความประสงค์นะครับอยากที่จะสร้างเมืองขึ้นมาใหม่นะครับแทนกะบะห์ แล้วก็ให้ผู้คนที่เป็นพ่อค้าทั้งหลายกองคาราวานของอาหรับทั้งหลายนำสินค้าไปแลกเปลี่ยนไปค้าขายกันในเมืองนั้นหมายถึงในเมืองอบิสซิเนีย ซึ่ง เมื่อสร้างเมืองขึ้นมาใหม่แล้วนี่นะครับก็ ไม่มีผู้คนที่จะแวะเวียนไปสู่เมืองนี้ผู้คนก็ยังแวะเวียนมาที่กะบะห์ที่เมืองมักกะห์ หนึ่งเพื่อที่จะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยการตอวาฟแล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันอย่างมากมาย ท่านอับราฮะก็เลยโกรธจัดนะครับยกกองทัพซึ่งประกอบไปด้วยสัตว์พาหนะที่เป็นช้างจำนวนมาก เพื่อที่จะมาถล่มกะบะห์เนี่ยให้ราบคาบเพื่อที่จะผินความสนใจของผู้คนให้ได้รับความปลอดภัยในเมืองอบิสซิเนีย แต่แล้วพี่น้องครับ ท่าน อับดุลมุตอลิบนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ปกครองเป็นผู้ดูแลกะบะห์ในยุคนั้น ท่านบอกว่ากะบะห์เนี่ยเป็นของอัลลอฮ์ เป็นของผู้ที่เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นผู้ที่ดูแลเองนะครับส่วนอูฐที่ท่านทั้งหลายยึดไปเนี่ยขอคืนได้ไหม นะครับก็ไปเจรจากับอับรอฮะ อับรอฮะรู้สึกฉงนใจนะครับว่าทำไมไม่หวงแหนทำไมไม่ปกป้องกะบะห์ ท่านอับดุลมุตอลิบก็บอกว่ากะบะห์นั้นเป็นของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะปกป้องเอง ท่านลองเข้าไปทำลายนะครับแล้วท่านก็จะถูกทำลายโดยท่านนั้นอาจจะไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงกะบะห์ได้ ว่าแล้วท่านอับรอฮะก็คืนอูฐจำนวนหนึ่งที่ยึดจากท่านจากบรรดาชาวบ้านนะครับให้แก่ท่านอับดุลมุตตอลิบหลังจากนั้นไม่นานนะครับท่านอับรอฮะก็สั่งยกทัพไป เพื่อที่จะไปทำลายกะบะห์ โดยมีสัตว์พาหนะที่เป็นช้างในจำนวนมาก แต่น่าแปลกนะครับว่าช้างเนี่ยเมื่อเข้าไปใกล้บริเวณกะบะห์ คือ เมื่อเข้าไปแล้วก็เห็นแค่กะบะห์เท่านั้นเองนะครับช้างเนี่ยนะครับจะหันกลับ นะครับบางตัวก็เท้าจมลงไปที่พื้นดินบางตัวก็หันกลับแล้วก็ร้องนะครับร้องโหยหวนเหมือนกับว่ามันเนี่ยถูกทรมานอย่างมากมาย ท่านพี่น้องครับ นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่นาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้นกอาบาบีลนะครับคาบก้อนหินก้อนเล็กๆมากันมืดฟ้ามัวดิน นะครับ ปล่อยก้อนหินสลัดก้อนหินออกจากปากของพวกมันนะครับหล่นลงมาทับกองทัพช้างของอับราฮะ นะครับแล้วก็ก้อนหินนี้ก็มีเชื้อโรคชนิดหนึ่งเมื่อมาโดนมาประสบกับร่างกายของพวกเขาแล้วก็ประสบกับตัวของสัตว์พาหนะที่เรียกว่าช้าง จึงทำให้กองทัพของอับราฮะนั้น เป็นกองทัพที่ถูกทำลายอย่างย่อยยับโดยการเป็นโรคโดยการที่ถูกหินขว้างหินนั้นถูกสลัดลงมาจากเบื้องบนนะครับด้วยนกอาบาบิลเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับกับผู้ที่หวังที่จะทำลายกะบะห์เป็นบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ท่านนบีบอกว่าเหตุการณ์ที่จะมีก้อนหินจากฟากฟ้าร่วงหล่นลงมา หรือถูกสลัดหล่นลงมาจากเบื้องบนจากฟากฟ้านั้น มันจะเกิดขึ้นมาอีก ในยุคท้ายๆก่อนวันกิยามะห์จะเกิดขึ้น และก็เหตุการณ์แบบนี้นะครับท่านเชคอัลมานาวี ก็ได้บอกต่ออีกนะครับว่าการที่ก้อนหินจำนวนมากมาย ที่หล่นลงมาจากฟากฟ้า ก็เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นนะครับในสมัยของท่านนบีลูตอีกเช่นกัน ในขณะที่พวกพ้องของท่านนบีลูตนะครับ ไม่ยอมที่จะรับฟังคำตักเตือนของท่านนบีลูตไม่ยอมที่จะรับบัญญัติที่มาจากอัลลอฮ์ผ่านท่านนบีลูต ท่านนบีลูตเองก็ทำหน้าที่อย่างมากทีเดียว ในการที่จะอ้อนวอนในการที่จะเรียกร้อง ในการที่จะเชิญชวนหมู่ชนของท่าน นะครับ ให้เข้ารับนับถือศาสนาของอัลลอฮ์ แล้วก็อย่าฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เพราะโทษทันที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นเนี่ย มันเตรียมพร้อมอยู่แล้วถ้าหากว่าท่าน ไม่ยอมเชื่อฟังอัลลอฮ์ทรยศต่ออัลลอฮ์ไม่ยอมที่จะสดับฟังคำตรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกท่านทั้งหลายจะต้องโดนอาซาบอย่างแน่นอนนะครับโดยพวกเขาเนี่ยในตอนท้าย ฝ่าฝืนต่อท่านนบีลูตอย่างมากมายไม่ยอมเชื่อฟังแม้แต่น้อยนะครับแถมยังขับไล่ท่านนบีลูตเนี่ยออกไปจากบ้านเรือนอีกนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับแล้วก็มีก้อนหิน จากนรกนะครับถูกสลัดลงมาจากเบื้องบนถูกขว้างมาจากฟากฟ้านะครับแล้วก็ทำลาย กลุ่มชนของนบีลูตที่ฝ่าฝืนต่อท่านอย่างมากมาย อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในสุเราะห์อัลฮิจรอายะห์ที่73แล้วก็อายะห์ที่74นะครับว่าฟะอะคอซัตฮุมุศศอยฮะตุมุชริกีนฟะญะอัลนาอาลียฮาซาฟิละฮาวะอัมตรนาอะลัยฮิมฮิญาเราะตัมมินซิจจีน ดังนั้นเสียงกัมปนาท ได้ฆ่าชีวิตของพวกเขา ใครล่ะครับพวกที่ปฏิเสธต่อบัญญัติของท่านนบีลูต ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ในสมัยของท่านนบีลูตอัลลอฮ์ได้ฆ่าพวกเขาด้วยเสียงกัมปนาท เมื่อเสียงกัมปนาทที่มันดังขึ้น ทำให้แก้วหูของพวกเขาเนี่ยแตก ซึ่งพวกเขา ถูกทำลายในขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น หมายถึงกำลังรุ่งสางคนเหล่านี้ก็ถูกทำลาย แล้วอัลลอฮ์ได้ตรัสว่าเราได้พลิกแผ่นดินส่วนบนกลับสู่ส่วนล่าง และเราได้ทำให้ก้อนหินจากนรกเนี่ยหล่นลงมาทับพวกเขาอย่างย่อยยับ ก้อนหินเนี่ยนะครับในกุรอานอายะนี้บอกว่าฟาอัมตรนาอะลัยฮิมฮิญาเราะห์ เราได้ให้ก้อนหินจากนรกนี่นะครับหล่นลงมาดังหาฝนเหมือนกับฝนตกลงมานะครับหล่นลงมาอย่างไม่หยุดยั้งมาทับถมมาทำลายพวกเขาอย่างย่อยยับ พี่น้องครับ เหตุการณ์แบบนี้ เกิดขึ้นมาแล้ว2 ครั้งในอดีต ในประวัติศาสตร์อิสลามที่ได้ระบุให้เราได้รับทราบนะครับทั้งอัลกุรอานก็ได้ระบุตรงกันเหตุการณ์ที่มีก้อนหินหล่นลงมาจากฟากฟ้าเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ2 ครั้งในยุคของท่านนบี ลูตนะครับ1 ครั้งแล้วก็ในยุคหรือในปีที่ท่านนบีจะเกิดมาในปีนั้นที่เรียกว่าอามุลฟีล ปีช้างก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับกับกองทัพของอับราฮะห์ที่ต้องการที่จะทำลายกะบะห์บ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ก็ปกป้องแล้วก็ทำลายกองทัพช้างของอับราฮะห์ด้วยการให้นกอาบาบีนนะครับคาบก้อนหินที่มีเชื้อโรคนะครับขว้างปาพวกกองทัพนี้นะครับด้วยก้อนหินจากเบื้องบนแล้วก้อนหินก็ในวันนั้นนะครับตกลงมาดังหาฝนซึ่งในประวัติศาสตร์ได้บันทึกเรื่องราวตรงนี้ไว้อย่างชัดเจน จะอย่างไรก็ตามแต่พี่น้องครับ ก้อนหินที่มันจะหล่นลงมาจากฟากฟ้านะครับดังหาฝน สิ่งนี้หรือเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนใกล้ๆวันกิยามะห์ตามที่หะดีษบทนี้ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ดังนั้นวันนี้นะครับในสัญญาณวันกิยามะห์ที่ 66 จึงขอให้ข้อสรุปกับพี่น้อง ตามคำที่บรรดาอุลามะได้สรุปเอาไว้ในสัญญาณตรงนี้ก็คือจะมีก้อนหินหรือจะเกิดเหตุการณ์ก้อนหินจากฟากฟ้า ร่วงหล่นลงมาสู่มนุษย์ดังห่าฝน นี่คือสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณที่ 66 นะครับตามที่บรรดาอุลามะได้ให้ข้อสรุปเอาไว้พี่น้องครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับคงต้องจากกับพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์